เรามาเข้าสู่ อี พี ที่สี่กันครับ ใน อี พี ที่สี่เนี่ยเป็นบทที่สามของหนังสือเล่มนี้ เขากล่าวถึงวิธีสร้างวินัยให้ดีขึ้นด้วยสี่ขั้นตอนง่ายๆ บทนี้ขอพูดถึงการสร้างนิสัยเพื่อชดเชยในการทำงานของสมองให้ลดลง โดยการยกเคสการทดลอง ในการทดลองนี้ก็จะนำแมวไปวางไว้ในกล่อง พบว่าเมื่อแมวโดนจับไปวางไว้ในกล่องหลายครั้งมากขึ้น แมวจะสามารถออกจากกล่องได้เร็วขึ้น เมื่อเทียบกับครั้งแรกๆ สรุปได้ว่าเมื่อเจอปัญหาสมองจะมีการเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาให้ได้ เมื่อเริ่มแก้ปัญหาได้ ร่างกายจะเริ่มใช้สมองน้อยลง และใช้ความเคยชินในการแก้ปัญหา หรือดำรงชีวิตนั่นเอง เช่นกัน เมื่อเรากำลังเจอปัญหาอะไรสักอย่างในชีวิต ก็เป็นช่วงที่สมองเราทำงานอย่างหนักเพื่อหาทางแก้ปัญหานั้น จะเกิดกระบวนการการทดลอง ล้มเหลว เรียนรู้ ทดลองใหม่ ในแบบที่แตกต่างกันออกไป ด้วยการฝึกฝนหาวิธีการแก้ไปเรื่อยๆ จะทำให้การกระทำที่ไม่ค่อยได้ผล หรือการแก้ปัญหาที่ไม่ค่อยได้ผล ค่อยๆหายไป จนเหลือการกระทำที่ได้ผลจนกลายเป็นนิสัย แล้วสมองเราพบว่าการออมทำให้เราลดรายจ่ายได้ แต่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องเงินได้ และระหว่างนั้นเราพยายามหาทางด้วยการหารายได้เพิ่ม เมื่อเวลาผ่านไปพบว่าการหารายได้เพิ่มทำให้การเงินของเราดีขึ้น และแก้ปัญหาได้ สมองเราก็จะจดจำเรื่องราวเหล่านี้ จะเริ่มตัดข้อมูลเรื่องการออมออกไป แต่จะไปโฟกัสที่การหาเพิ่มเป็นหลักจนสุดท้ายเรามีนิสัยการหาทางหาเงินเพิ่มตลอดเวลา จนกลายเป็นนิสัยติดตัวเราไป และไม่มีปัญหาการเงินอีกต่อไป พอเรามีนิสัยแบบนี้ต่อเนื่อง เราก็ไม่ต้องใช้สมองมานั่งคิดว่าต้องขยันหรือต้องทำอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า เพราะเราขยันจนชินไปแล้ว ให้กลับไปขี้เกียจก็ทำไม่ได้แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ไม่ได้หมายความว่าการออมไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเปรยเพื่อเห็นภาพเท่านั้น ฉะนั้นการสร้างนิสัยใหม่อาจทำให้เราอึดอัดบ้างก็จริง แต่ไม่ได้ทำให้เราโดนจำกัดอิสระในชีวิตแต่ใดเลย แต่กับการถ้าเราสร้างนิสัยดีๆใหม่ๆได้ เรากลับจะได้ผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องนั้นๆ เพราะถ้าคุณไม่มีนิสัยการงานที่ดี ก็จะทำให้คุณต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนกับการหาเงินไม่จบไม่สิ้น ถ้าคุณมีนิสัยไม่รักสุขภาพ ก็จะเป็นคนที่เหนื่อยง่าย มีแรงน้อย ถ้าคุณมีนิสัยไม่ชอบการเรียนรู้ก็จะกลายเป็นคนล้าหลังนั่นเอง ในเชิงวิทยาศาสตร์การเปลี่ยนแปลงนิสัยจะมีการทำงานอยู่สี่ขั้นตอน ก็คือ หนึ่ง ต้องมีการกระตุ้นให้เราปรับตัว เช่น เราเริ่มเจอปัญหาบางอย่างในชีวิต ข้อที่สองความปรารถนาที่จะได้เรื่องนั้นๆ ถ้าเกี่ยวกับปัญหาที่เราเจอ ความหมายของข้อนี้ก็คือการที่เราต้องตระหนักว่าต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อแก้ปัญหานั้นๆ ข้อที่สาม การตอบสนองหรือนิสัยที่เราแสดงออกมาเมื่อเราเจอสิ่งกระตุ้นนั้น เช่น เมื่อเรารู้สึกไม่ค่อยแข็งแรง เราจึงเริ่มกินอาหารดีขึ้น เราเริ่มออกกำลังกายมากขึ้น ข้อที่สี่ รางวัลที่เราจะได้รับจากการเปลี่ยนแปลง เช่น ถ้าเรื่องสุขภาพก็คือสิ่งที่คุณรู้สึกแข็งแรงขึ้น คุณก็จะรู้สึกมีความสุข เมื่อคุณรู้สึกมีความสุขก็ยิ่งอยากทำมากขึ้นเรื่อยๆ จนจนกลายเป็นกิจวัตรและกลายเป็นนิสัยถาวรของคุณในที่สุด เมื่อทำทั้งสี่ขั้นตอนนี้ครบ ก็จะเกิดนิสัยใหม่ได้นั่นเอง เราได้เรียนรู้อะไรจากบทนี้ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงนิสัยของเรา ข้อที่หนึ่ง เราต้องทำให้สิ่งที่จะกระตุ้นเราชัดเจน เช่น ถ้าอยากไปเที่ยวประเทศอะไร ก็เอารูปประเทศนั้นมาติดให้เห็นได้ชัดเจนทุกวัน ข้อที่สอง ต้องให้เรามีความปรารถนาเรื่องนั้นอยู่ตลอดเวลา โดยการมองดูบ่อยๆตลอดเวลา ข้อที่สาม หาวิธีการในการไปถึงเป้าหมายนั้นให้เป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณอยู่ในทีมขายที่จะได้ไปเที่ยว คุณอาจต้องหาวิธีที่ทำให้ทุกคนในทีมสามารถทำได้ ทำเหมือนกัน พูดเหมือนกัน ได้ความสำเร็จเหมือนกัน ข้อที่สี่ หาความคุ้มให้เจอว่าทำไมคุณต้องไปประเทศนั้น หรือจะได้อะไรจากการได้ผ่านได้ไปทริปนั้นนั่นเอง หวังว่าบทความนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่าน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Learing Library